มาทำเกษตรอยู่บ้านเราเด้อพี่น้องเพื่อนกดติดตามกด
บอก
subscribe ให้น้องเต้กับน้องหนุ่มด้วยนะครับ
ช่องอะไรลูกหนูหนุ่มนาโนน
หนูหนุ่มนานนท์
Channel
Channel
พี่น้องเอ๋ยขึ้นมาเด้อขึ้นมาบานเฮ็ดเกษตรผสมผสานคือในหลวงเพิ่นว่าให้น้อมนำศาสตร์พระราชามาแปลงดินเปลี่ยนน้ำจนเฮานั้นมีอยู่กิน ปูปลาหอยสวนหมากไม้ปลูกหลากหลายผักท้องถิ่นสะสมทรัพย์ในดินเพิ่มแนวกินในน้ำสุขใจเบิดเท่านั้นพี่น้องเอ๋ยสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับหนูหนุ่มหน้าโนน Channel อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ซื้อหยังอันนี้
น้องเต้ต้นเจริญครับ
นู่นสวัสดีแล้วลูก
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิหนูหนุ่มสิพามาเบิ่งหน่อไม้ลูกลูกอย่าบังลูกนี่หน่อไม้หน่อไม้กิมซุ่งพี่น้องหน่ออันนี้เพิ่งปลูกได้ปีเดียวได้พี่น้องแต่ว่าเป็นหน่อเร็วเร็วแนะนำให้ปลูกเด้อเอาไว้ถ้าแกงก็ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้ใช้เวลาบ่โดนพี่น้องปลูกง่ายปลูกธรรมชาติฝนตกมาใส่ก็งามอันนี้ปลูกเดือนเมษาปีที่แล้วได้พี่น้องนี่
เมษายน
ปีกว่าเองพี่น้องแต่ว่าออกหน่องามคักอีหลีบ่ได้บำรุงอีหยังมากมายเลยพี่น้องบ่ได้ดูแลยากแล้วก็บ่มีศัตรูพืชหรือว่าอีหยังเลยในการปลูกอาหน่อไม้กิมซุงของหนูหนุ่มเนาะอันพี่น้องหนูหนุ่มปลูกหน่อไม้กิมซุงทั้งเบิดนะพี่น้องยี่สิบต้นหรือว่ายี่สิบกอนั่นเองเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมเนาะว่า
จะเป็น
เวลาหนึ่งอ่าเวลาผ่านไปหนึ่งปีน่ะหน่อไม้กิมซุงหนูหนุ่มสิใหญ่ส่ำใดนะพี่น้องเนาะน้องอันหนูหนุ่มสิพามาเบิงอันหน่อไม้เนาะใส่น้องเต้น้องเต้ไหนหน่อไม้ลูก
นี่ครับ
อันนี้หน่อไม้เพิ่งปลูกได้ปีเดียวเด้อพี่น้องเด้อหนูหนุ่มปลูกใส่คู่สะพี่น้องปลูกใส่คู่สะประมาณยี่สิบต้นนี่แหละพี่น้องยี่สิบก่อปลูกได้ปีเดียวปลูกบ่ยากพี่น้องพี่น้องสิพามาส้มพี่น้องมาน้องเต้พาพี่น้องมาส้มหน่อไม้เบิ่งพี่น้อง
ครับ
เป็นหน่อดีดีหน่อไม้กิมซุงนะพี่น้อง
อืมกำลัง
ปลูกง่ายเป็นหน่อง่ายแกงกระแสบได้อพี่น้องเฮ็ดหน่อไม้สมเฮ็ดหน่อไม้อัดได้เบิดได้อพี่น้อง
อันนี้ยังเล็กอยู่ยังไม่โตนะครับพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งบรรยากาศ มาน้องเต้มาทางนี้มา
ครับ
นี่พี่น้องหนุ่มปลูกไว้แต่ว่ากะแกงหลายเทื่อเลยได้อพี่น้อง
แดงหลายปี
ไปไปพาท่านผู้ชมไปดูหน่อไม้เดินไปข้างหน้าหน่อยหาหน่อไม้เร็วนี่พี่น้องใหญ่ไวเบิ่งปลูกได้แค่ปีเดียวสุดยอดอีหลีหน่อไม้อันนี้อันบ้านเฮาเอิ้นอันตัวพี่น้องไผ่ตรงลืมแล้งเด้นี่ไผ่ตรงลืมแล้งเป็นหยังจังว่าลืมแล้งวะติยามแล้งกันเฮาหดน้ำมันนี่มันสิออกหน่อเด้อพี่น้องเป็นราคาเด้อหน่อไม้นี่ก็คือว่าช่วงแล้งเนาะมาเบิ่งก่อนนี่พี่น้อง
มาก อื
โอ้ยมาเบิ่งพ่อนี่พี่น้องนี่มันกำลังปงนอขึ้นมาเนาะเพิ่นถือฝน เพิ่นถูกฝนเพิ่นก็ไล่ปงนอเนาะ
ตอนนี้กำลังเล็กอยู่ยังไม่โตเด้อพี่น้อง
แต่ว่านอใหญ่ครับพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง
น้อง
งามอีหลีปลูกง่าย บ่ได้ดูแลอิหยังยากพี่น้อง ฝนตกมากกับทางนอขึ้นว่าสั่นเด้พี่น้องเบิ่งเพิ่นนะ
นี่พี่น้อง
ปลูกง่ายพี่น้อง
พี่น้อง
ไหนพี่น้อง
นี่
ไหนบ่ล่ะอู้น้องเต้เจอหน่อไม้แล้วใช่ไหม
ครับ
อู้ทำไมหน่อเล็กจัง
อ๋อมันยังไม่โตครับ ยังไม่โต
ทำไมมันยังไม่โต
ต้นนู้นน่ะอีกสิบนาทีผ่านไป
นี่พี่น้องหนูหนุ่มสิแนะนำเด้อกันการปลูกเนาะการปลูกกับปลูกง่ายๆเด้อพี่น้อง
ต้นนู้นน่ะตอนเวลาผ่านไปอ่ะมันก็จะโตเร็ว
ฟันงามันนี่พี่น้องนี่
ปลูกง่ายแล้ว
ฟันงามันนี่เราพี่น้องนี่นี่ฟันนี่ฟันฟัน
ไม่ต้องไป อะไรเลย
ฟันแล้วไปปักช้ำใส่ขี้ดินเลยบ่ได้ยากจักเม็ดพี่น้อง นี่ ฟันฟันแล้วก็ไปปักช้ำเลยนี่พี่น้องนี่ กิ่งมันแก่ๆแน่นี่พี่น้องนี่แต่ว่าฟันไตไตคอไตตามันด้วยพี่น้องนี่ฟันเลยนี่ ฟันปกปกขาดจุดแล้วก็เสียบเลยนี่เจ้าสิกับฟันไปช้ำได้เด้พี่น้องนี่ ฟันไปช้ำได้นี่ตัดจุด นี่แล้วก็ไปช้ำลงขี้ดินแล้วก็หดน้ำเลยพี่น้องเดี๋ยวหดน้ำเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สิ ออกหาก แตกก่อออกเองเมืองพี่น้องโอ้ยสอนซ่อน
นี่เดี๋ยวจะหาหน่อไม้ก่อนเฮ้ยหนุ่มๆไอ้ที่เจอหน่อไม้ยังเน่าอยู่
โอ้ยมันยังไม่โตลูก
เพราะมันยังเล็กยังเน่าอยู่เลย
พี่น้อง
ยังยังดำอยู่
ย่ามแรงนะพี่น้อง หนุ่มๆแนะนำเด้อหนุ่มๆก็สิว่าช่วงเดือนเมษามีนาเมษาพฤษภาไอ้มีนาเมษาเนาะช่วงแรกอะค่ะกุมภามีนาเมษา
กุมภา
เอาฟางห่มเลยพี่น้องห่มเหงามัน เอาฟางห่มเหงาเอาหยังมาห่มเหงามันแล้วก็โหดน้ำซุมือมันก็สิออกนอพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดให้มันลืมแรงไปเลยมันก็สิออกนอ
ลุงหนุ่ม พี่น้อง พี่น้อง
ออกนอขายได้ราคาได้พี่น้อง
ถ้าถ้าเป็นกุมภาก็ต้องเป็นกุมภาพันธ์สิ
พี่น้องหนุ่มสิพามาชม
ถ้าถ้าเป็นมีนาก็ต้องมีนา
อ่อนซ่อนคักอีหลี หนุ่มๆก็มากมักได้พี่น้องแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ยอดผักขาใส่เห็ดเนาะโอ้ยคือสิแซ่บคักเบิ่งแน่
ตามนำนำนำ
แนะนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากปลูกก็ได้เด้อพี่น้องหรือสิซื้อกิ่งตอน
อันนี้เป็น
กิ่งตอนมาปลูกก็ได้แต่ว่าหนุ่มๆอยากจะแนะนำวิธีง่ายๆก็คือนี่ตัดเลยพี่น้องตัดไต้ขอมันนี่
ลุงหนุ่มไอ้เต้หาหน่อไม้เจอแล้ว
ช้ำใส่ขี้ดินเลย ไหนลูก
นี่ดอกใหญ่มาก
ว้าวเดี๋ยวจะไปแกงสู่น้องเต้กินน้องเต้กินเป็นหรือเปล่า
กินไม่เป็น
อ้าวมันอร่อยเด้อ
กินไม่เป็นแต่กินเป็นอยู่นิดนึง นี่
นี่พี่น้องหนุ่มๆกับปลูกไป ปลูกไว้ถ้ากินแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นถือฝนเพิ่นละเขียวงามอ่อนซ่อน
ลุงหนุ่มจะหาหน่อไม้เจออีกแล้ว
ค่อยมักหน่อไม้พี่น้องค่อยมักแกงหน่อไม้
น้ำ
มักแกงหน่อไม้มักซุปหน่อไม้มักเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
พี่นะ ลุงหนุ่มไอ้เต้เจอหน่อไม้
เห็นปะ ไหนลูก
นี่หน่อไม้
ว้ายคืองามแท้ลูก
เนี่ย
เดี๋ยวให้มันโตก่อน ระวังมดกัดนะลูกเด้อ
ครับ
เมื่อพี่น้องบรรยากาศกะฝนมาเนาะมันก็เลยชุ่มชื้นเขียวสะอุ่มพุ่มสวัยเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากอยากมาเที่ยวสวนหนูหนุ่มหน้าโน่นก็มาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกด กดติดตามนะเด้อกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้หนูหนุ่มได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปนะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง
เฮ้ยลุงหนุ่มไม่ใช่จอนหน่อไม้อีกแล้ว
อ่อนซ่อนคัก แน่ลูกมันก็มันก็หน่อเดิมล่ะครับ
มันก็หน่อเดิมเออ
ไอเต้รอไปขายหน่อไม้นะเข้าใจไหม
ครับ เจออีกแล้ว
ผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้ก็มาเด้อพี่น้องเด้อหนูหนุ่มสิซับแกงสู้กินสดๆแซ่บๆแกงจวดๆเลยพี่น้อง
พี่น้องดู นี่พี่น้อง
อ่อนซ่อนครับพี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนหลาย
กับอะไรก็แซ่
อ่อนซ่อนอีสานบ้านเฮา
บ
ที่มันอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง
กับอะไรแซ่บเด้อพี่น้อง
เบิ่งเถียงหน้าหน่อยก็เลย เถียงหน้าหน่อยค่อยเธอ
น้องหนุ่ม บอกพี่น้องหน่อยว่า ทำไมเราถึงมีตู้
อันนี้ไก่อันไก่ไข่อันนี้เอามาเอามาเอาเอาออกมาจากคอกที่พี่น้องมันเป็นหวัดก็เลยแยกแยกมันออกมาจากหมูแปดตัว มันเป็นหวัดย่านหมูมันติด
อย่าลืมติด
มันติดนำ ก็มาปล่อยใส่ป่าไผ่เนี่ยพี่น้องให้มันนอนอยู่นี่ล่ะ
นี่มันนอนอยู่นี่แหละพี่น้อง
เบิ่งเบิ่ง มันเป็นกะมันบ่สบายมันเป็นหวัดมันเป็นไข้ ก็เลยจับแยกออกมาแต่ว่ามันก็ไข่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็ไข่คือเกาเด้อพี่น้องเหมือนเพื่อนๆมาเด้อพี่น้อง นี่ก็เป็น ไก่ที่เป็นหวัดแล้วเป็นไม่สบายครับ นี่ นี่แล้วก็จะมีตัว เพื่อน หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด
บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้องอากาศดีดี
ลุงหนุ่ม
ได้ยินข่าวว่าทางเมืองหลวงทางกรุงเทพทางเมืองใหญ่ระยองชลบุรีกะน้ำท่วมว่าซาน มาซื้อแนวอยู่แนวกินกะยากอันใดก็บ่ทอบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ผู้ใดหาเงินหาทองได้ช่วงนี้ก็ฟ้าว
พี่น้อง พี่น้อง มาดู
ฟ้าวมาสร้างมาแปลงไว้เด้อผู้ใดมีที่มีทาง
พี่น้องมาดูอาหารไก่ของ ไก่กันพี่น้อง
ผู้ใดมีที่มีทางก็มาเตรียมเตรียมที่เตรียมดินเตรียมนำไว้ถ้าเพาะปลูก
ลุงห้นุ่ม ลุงหนุ่ม
ไว้ทาอยู่ทากินเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮาเดือดร้อนน้ำท่วมโรคระบาดเกิดวิกฤตอีหยังกะกะรอดตายเด้อพี่น้อง
ลุงหนุ่ม นี่ น้ำน้ำของไก่แล้วก็
เห็นบ่น้ำท่วม
อาหาร
ออกไปซื้ออีหยังกะบ่ได้ ออกไปซื้อน้ำกินกะยาก ออกไปซื้อแนวกินกะยาก น้ำท่วมไปเฮ็ดงานกะบ่ได้เบิ่งดูความลำบาก มันสิซองเห็นบ่พี่น้องมันบ่ได้มีความแน่นอนในชีวิตคนเฮาแม่นบ่ แม่นสิมีเงินเดือนเป็นแสนเป็นล้านเท่าใดก็บ่สุขใจ บ่สุขใจเด้อพี่น้องเด้อซ้ำพอมีพออยู่พอกินคือในหลวงเพิ่นว่าเนาะเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรผสมผสาน
ไม้อีกแล้ว
หยังล่ะ
เจอหน่อไม้อีกแล้ว
นั่นล่ะอยู่กับธรรมชาติบ่มีมลภาวะบ่มีมลพิษหยังแต่ว่าในเมืองนั้นตื่นขึ้นมาก็สูดเอาแต่สารพิษพี่น้องสุขภาพ ก็เฮ็ดให้สุขภาพบ่ดีเนาะแต่ว่าอันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาโอ้ยสูด สูดออกซิเจนได้เต็มปอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งอ่อนซ่อนคัก ข่อยอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนความเขียวชอุ่มพุ่มสวายเบิ่งเข้าก็งามงามเข้าก็เขียวพี่น้องเบิ่งไก่มันก็มาเลาะ ตามธรรมชาติเลาะหาอยู่หากินมดกินแมงไปตามประสาทของมันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งในพี่น้อง บ้านเฮาแต่ว่าตอนนี้กรุงเทพนั้น เดือดร้อนคักเด้อกรุงเทพทางชลบุรีทางระยองนั่นน้ำท่วมคักเพิ่นว่า ไปใส่มาใส่กะยากลำบากไปเบิดพี่น้องแม่นบ่น้องเต้
เป็น
บ้านเฮาเป็นจั่งใดมีความสุขบ่
มีความสุข
มีความสุขหลายบ่
มีความสุขหลาย
อากาศดีบ่
อากาศดีก่อนพระอาทิตย์กำลังติดตกเลยพี่น้อง
ส่วนพี่น้องส่วนพี่น้องมามาอยู่บ้านเฮาแล้ว
พี่น้องมาอยู่บ้านเฮาเร็ว
แนวกินก็บ่อึดเนาะ
แนวกินก็บ่อึดเด้อ
มาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงอยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้อง
เพชร อะไรอะ
มาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงอยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้อง
ไม่เฮ็ด อะไร
มาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง
ไม่รู้ มาเห็ด เห็ดอะไรเนี่ย
มาทำเกษตรอยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้อง
เกษตรอยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้อง
มาทำเกษตรอยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้อง
มาทำเกษตรอยู่บ้านเราเด้อพี่น้อง
บ่อึดอยู่อึดกินเนาะ
มาอยู่ ดูอดกิน
อากาศก็ดีนะลูกเนาะฝากฝากพี่น้องกดติดตามมาเร็ว
ครับ ตาม พี่เฟื่อนกดติดตามกด subscribe ให้น้องเต้กับน้องหนุ่มด้วยนะครับบ๊ายบาย
ช่องอะไรลูกหนูหนุ่มนาโนน
หนูหนุ่มนานน
Channel
Channel
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สากอนเนาะพี่น้องอันนี้มื้อนี้กะเห็นบรรยากาศมันดีก็อยากพามาชมมัน หน่อไม้กิมซุงปลูกไว้ได้ปีเดียวแต่ว่าเป็นหน่อได้แกงได้กินแล้วพี่น้องอ่อนซ่อนคักกันยังว่าขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมหนูหนุ่มนาโนนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย